วันนี้ก็พาน้องนาทีออกมาเล่นที่ทุ่งนาพี่ตะวันไม่ได้มาด้วยนะคะ
แต่
พี่ตะวันอยู่บ้าน บรรยากาศที่ทุ่งนาก็คือดีมากๆเลยนาตัวเล็กอะต้นมะละกอเยอะมากๆ
ที่
ใครอยากกินส้มตำก็มาเก็บได้นะคะ ต้นนี้ตำอร่อยมากเลยสำหรับที่แม่ค้าเขาใช้ตำส้มตำนั่นแหละค่ะกรอบๆสิคะทุกคนแหนเต็มสระเลยดอกแหนเต็มสระแบบนี้คิดถึงนครปฐมเลยค่ะ
ผล ดู เห็น
เพราะว่าที่นครปฐมก็จะมีแหนแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นผักกระเฉดน้ำเอามาผัดกินอร่อยมากๆดูสิคะน้ำหมอกเต็มเลยค่ะทุกคนขังอยู่ในต้นไม้ใบหญ้าสวยดีค่ะนาทีเห็นน้ำไหลค่ะ
น้ำ ดู มัน น้อง
ก็เลยว่าจะมาหาปลาคนข้าวที่นาตัวเล็กก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ
ทุก
เริ่มเหลืองแล้วทำไมปีนี้ข้าวสุกไวดีจังเลยคะน่าจะถึงสิ้นเดือนนี้หรอกค่ะ
ทำ ไม่
ก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะค่ะค่ะ
นี่
ก็เริ่มออกเหลืองๆแล้วเนาะข้าวนี้บ้านตัวเล็กเขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิเล็กก็จะสุกไวกว่าข้าวหอมมะลิใหญ่ค่ะข้าวหอมมะลิใหญ่ก็จะอยู่ที่นาล่างนะคะบนก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเล็กหมดเลยนาทีก็กำลังก้มหาปลาที่อาตาใส่ไซไว้อยู่ก็ไม่มีหรอกค่ะ
ข้าว มัน ข้าว นา น้อง มัน
แต่ก็ได้ยินเสียงอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีเล็กชอบกลิ่นธรรมชาติแบบนี้มากๆเลยค่ะ
ตัว
หอมกลิ่นไอดินหอมกลิ่นดินโคลนทุ่งนาค่ะ
หอม
หอมมากๆเลย แต่คนแถวภาคอีสานบ้านเรานี่นะคะจะได้กลิ่นแบบนี้
มี
เป็นกลิ่นที่สดชื่นมากๆเลยค่ะ
เป็น
อธิบายไม่ถูกตรงนี้สงสัยมันจะหนักมากเกินไปค่ะ
ข้าว
มันล้มแล้วล่ะค่ะทุกคนจะได้เกี่ยวเนาะ
กว่า
สงสัยจะล้มเยอะน่าดูค่ะ ก็ไม่อยากให้ข้าวล้มหรอกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีแต่น้ำนี้น้ำในทุ่งนาเยอะมากๆเลยค่ะ
ปี
ไม่แห้งเลยขนาดตาการเปิดออกแล้วนะคะเนี่ยนี้ก็มีขนุนเหมือนกันนะคะ
ขนาด ปี
ทุกคน แต่ไม่ค่อยดกเท่าปีที่แล้ว ลูกมันไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ลูกมันเล็กๆเองคนเห็นอะไรไหมคะ
ทุก
นู่นค่ะ น้องนาทีอยู่ไกลๆนู่น ไปส่องหาปลาค่ะ
ไป
เผื่อว่าจะมีปลาน้ำแห้งเนาะ แต่มันก็ไม่มีหรอกค่ะ นู่นค่ะ ต้องรอตอนเวลาเกี่ยวข้าวนู่นข้าวมันสุกเหลืองนู่นแหละค่ะ
ข้าว
มันถึงจะมีปลาน้ำแห้ง เดี๋ยวจะพาออกมาจับปลาให้หนำใจเลยน้องนาทีกำลังนั่งแกะเม็ดข้าวอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยว น้อง
ทุกคนก็แกะกินเล่นนะคะ
เขา
เขาบอกว่ามันอร่อยดีแม่ กินยังกะไก่เลย นี่ค่ะ น้องนาทีเอามาให้แม่ดูด้วย มีอยู่2เม็ดกินเล่นใหม่ๆแบบนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะคนวันนี้ตัวเล็กก็จะปลูกต้นพริกกันกับยายปุ่นค่ะ
แกะ ทุก
ยายปุ่นก็ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ตัวเล็กก็รดน้ำก่อนบัวรดน้ำของเราก็ไม่มีหัวละค่ะ
บัว
หัวมันหาย ตัวเล็กก็เลยเอามือรองค่ะ
นี่
ตรงตักน้ำของเราก็คืออยู่ตรงนี้น้ำในสระนี่ก็ลึกเหมือนกันนะคะตาการไม่เปิดน้ำออกด้วยก็คงจะเต็มบ่อนั่นแหละค่ะเวลามันจะเต็มแกก็เปิดออกค่ะ
น้ำ ถ้า เวลา
เพื่อที่จะไม่ให้มันเต็มนี้ตัวเล็กก็รดน้ำก่อนนะคะ
ตอน
รดน้ำก่อนปลูกต้นพริกเนาะปลูกต้นมะเขือไว้ด้วยนะคะ
ก็
ประมาณ4ต้นมะเขือเปราะปลูกไว้แค่นี้ก็พอค่ะ
ต้น
ปลูกแค่นี้ก็กินไม่ทัน เพราะว่าเวลาที่มะเขือมันออกผลนะ มันเกิดผลเยอะมากๆ ก็กินแทบไม่ทันตลอดเลยเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วชาวบ้านเขาก็เริ่มหาปลูกผักสวนครัวแล้วล่ะค่ะ
พอ
เพราะว่าหน้าหนาวผักจะเกิดสวยมากๆ ถ้าเป็นหน้าแล้งมันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนค่ะ
เพราะ
อากาศมันร้อนผักมันก็เลยไม่ค่อยเกิดว่าหน้าหนาวปลูกผักอะไรก็สวยทั้งนั้นนี้ยายปุ่นก็กำลังปลูกต้นพริกอยู่เลยค่ะตรงนี้ก็ปลูกริมน้ำเลยนะคะ
แต่ ตอน ตรง
ไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้ค่ะ
ไม่
เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันเวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ
ยิ่ง
เราตากข้าวฝนชอบตกลำบากแต่เวลาตากข้าวนั่นนะคะ
ลำ
ถ้าฝนไม่ตกก็ดีนาทีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนก็มายืนดูยายปุ่นปลูกพริกเล็กก็จะเอามาปลูกช่วยยายปุ่นเหมือนกันนะคะว่ายายปุ่นไปเก็บมาจากกระถางแล้วเนาะเอามาปลูกพริกที่อยู่ในคุที่ตัวเล็กเคยถ่ายให้ดูนั่นแหละค่ะได้เวลาเอามาลงดินแล้วล่ะเนาะพริกเราก็จะปลูกไปเป็นมุมๆไปเลยนะคะพื้นที่ว่างๆตรงข้างหน้านี้เราจะปลูกหอมแดงผสมกับต้นผักสวนครัวค่ะ
น้อง ตัว เพราะ ต้น ก็ ต้น ส่วน
มีอะไรก็ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกอะไรก็ได้กินทั้งนั้น เพราะว่าดินแถวอีสานบ้านเราอุดมสมบูรณ์มากๆ ปลูกอะไรก็เกิด ปลูกอะไรก็สวย ขี้วัวขี้ควายก็ไปเอามาจากคอกเลยค่ะ เอามาปลูก ก็ช่วยกันปลูกกับยายปุนค่ะ ปลูกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ยายปุนบอกว่าตัวเล็กปลูกมันจะเกิดไหมล่ะเนี่ย ทำไมมันจะไม่เกิดล่ะ อันที่ตัวเล็กปลูกนั่นแหละค่ะ ผลมันจะดก บางหลุมตัวเล็กก็ใส่ไป2ต้นเลยนะคะ ส่วนบางหลุมก็จะใส่แค่ต้นเดียว ตัวเล็กก็เป็นหวัดยังไม่ค่อยหายสักเท่าไหร่เลย น้ำมูกมันก็ยังตันจมูกอยู่ค่ะ เสียงมันก็เลยขึ้นจมูก น้องนาทีชอบมานามากๆเลยค่ะ ชวนแม่มานาทุกวัน แต่พี่ตะวันนะเขาไม่ค่อยชอบมาหรอกค่ะ เขาชอบอยู่บ้าน เด็กสองคนนี้นิสัยต่างกันค่ะ คนนึงไม่ชอบความลำบากค่ะ ส่วนอีกคนนึงชอบความลำบาก นานๆทีนู่นแหละค่ะ พี่ตะวันถึงจะอยากออกมานาด้วย ตอนนี้เขาก็ไม่มาเนาะ เขาอยู่บ้านคนเดียว นอนดูโทรศัพท์ค่ะ สบายใจเฉิบเพราะละน้องนาทีก็ได้ปลาด้วยนะคะ ปลาเล็กมันติดอยู่ในไซค่ะ ตาก้านก็เลยเอาออกมาให้หลาน นาทีบอกว่ามานาทั้งทีก็ต้องไม่เสียเที่ยวนะ ก็ได้ปลากลับบ้านด้วยล่ะ ตอนนี้ตัวเล็กกับยายปุ่นก็ปลูกพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเล็กกับน้องนาทีก็จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะให้ดูปลาที่น้องนาทีได้ ก็มีแต่ปลาช่อนเล็กทั้งนั้นเลยค่ะ ได้แค่นี้เอง ตอนนี้ตัวเล็กกับน้องนาทีก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย